สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่งผู้โดยสารมีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถนะครับ ชานชาลาจะอยู่ทางด้านขวามือของท่านโปรดระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นลงจากขบวนรถด้วยครับ
32ก็ล่าช้าประมาณชั่วโมงหนึ่งฮะ
ขบวนรถเที่ยวนี้เป็นขบวนรถด่วนพิเศษทักษิณารัถย์ขบวนที่32รับส่งผู้โดยสารต้นทางจากสถานีชุมทางหาดใหญ่ สุดปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ครับ ขบวนรถเที่ยวนี้ออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีนครปฐม สถานีศาลายาสถานีบางบำรุเป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ
ครับ ครับผมหยุดยาวเลยไหมฮะ
นะฮะ ประมาณ2 สัปดาห์
อ๋อ
อยู่2 สัปดาห์
พักผ่อนยาว
แอร์เย็นมาก
ครับผม <laughs> ดีครับผมไม่ไหวข้างนอกร้อนนี่7 โมงก็ร้อนแล้วฮะ
นะฮะ ออกมาปุ๊บร้อนวูบเลย
ที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่ง ผู้โดยสารมีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถ ชานชาลาจะอยู่ทางด้านขวามือของท่านและโปรดระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยครับ ที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่งผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่ง โปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถ ชานชาลาจะอยู่ทางด้านขวามือของท่านและโปรดระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยครับ ขบวนรถที่นี้เป็นขบวนรถด่วนพิเศษทักษิณขบวนที่38และ46หยุดรับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทาง Sungai Kolok ปลายทางสถานีกลาง Krungthep Apiwat ครับ ขบวนรถที่นี้ออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี นครปฐมศาลายาบางบำรุเป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ
เลย เดี๋ยวรถจะนู่นละจอดไปทางเหลืองนู่นละ นั่งรอนี่ก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยวมันมีรถประจวบมาก่อนถ้าถึงจะรถยะลา
ที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่ง ผู้โดยสารมีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดใช้ประตูทางขึ้นลงทางด้านซ้ายมือของขบวนรถครับ ผู้โดยสารโปรดระมัดระวังในการก้าวขึ้นลงจากขบวนรถด้วยครับขบวนรถเที่ยวนี้เป็นขบวนรถ ด่วนพิเศษอิสระนั่งปรับอากาศขบวนที่ 43 จุดรับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทาง สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานีสุราษฎร์ธานีครับ ออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี ราชบุรีเพชรบุรีหัวหินเป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ
5 เดือน 5 เดือนพอ อันนี้ ผมขอผม
อ๋อ